สวัสดีค่ะมาอยู่กับพลอยเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็ จะมาแชร์ตารางโปรแกรมการกินแล้วก็การออกกำลังกาย week 3แล้วก็ week 4รวมกันในคลิปเดียวเลย ไม่รอช้าค่ะไปดูที่ตาราง week ที่ 3 กันเลยนะวันแรก วันจันทร์ค่ะก็จะกินเป็นโยเกิร์ตไขมันต่ำแล้วก็ผลไม้ก็ข้าวโอ๊ตนะคะ200แคลในมื้อเช้ามื้อเที่ยงก็จะเป็นข้าวมันอกไก่แกงจืดค่ะ550แคลแล้วก็มื้อเย็นตบท้ายด้วยยำไข่ต้ม2ฟองกับนมถั่วเหลืองนะคะ280แคลรวมแล้วก็จะเป็น 1,030 แคลนะคะต่อไปวันอังคารค่ะเริ่มด้วย มื้อเช้าเกาเหลาต้มเลือดหมูนะคะกับข้าวกล้อง300แคลค่ะแล้วก็มื้อเที่ยงจะเป็นสปาเกตตี้อกไก่นะกับซอสมะเขือเทศ550แคลนะคะ แล้วก็มื้อเย็นตบท้ายด้วยสลัดผักกับไข่ต้ม2ฟอง310แคลค่ะรวมแล้วทั้งหมดก็ 1,160 แคลนะต่อไปวันพุธ เริ่มต้นวันด้วยกล้วยน้ำว้าปิ้งกับนมถั่วเหลือง1กล่องค่ะ280แคล แล้วก็มื้อเที่ยงจะเป็นแกงส้มกุ้งนะคะกับข้าวกล้อง กับไข่ต้มด้วย450แคลค่ะแล้วก็มื้อเย็นก็จะเป็นตำข้าวโพดกับไข่ต้ม2ฟอง300แคลรวมแล้วก็จะเป็น 1,030 แคลค่ะต่อไปโยเกิร์ตไขมันต่ำกับกาโนล่ากล้วยนะคะในวัน พฤหัสเช้าค่ะ250แคลมื้อเที่ยงก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูไข่ต้ม1ฟองค่ะ400แคล แล้วก็ตบท้ายด้วยยำวุ้นเส้นอกไก่กับผักสลัดนะคะในมื้อเย็น350แคลรวมแล้วก็จะเป็น 1,000 แคลพอดีเนาะต่อไปวันศุกร์ เช้าก็จะทานเป็นแซนด์วิชสลัดนะคะไข่ต้มแล้วก็มีอกไก่ด้วย280แคล มื้อเที่ยงก็จะเป็นข้าวไข่ข้นกุ้งสดนะคะกับแกงจืดฟัก500แคลค่ะแล้วก็มื้อเย็นตบท้ายด้วยน้ำพริกปลาทูนึ่งค่ะไข่ต้ม2ฟอง260แคลนะคะรวมแล้ววันนี้ก็กินไป 1,040 แคล ต่อไปวันเสาร์ค่ะก็จะเป็นข้าวต้มปลากับน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลนะในตอนเช้าเบาๆ320แคลแล้วก็มื้อเที่ยงก็จะเป็นข้าวกล้องกับ บรอกโคลีผัดน้ำมันหอย400แคลค่ะและสุดท้ายปิดท้ายวันด้วยส้มตำกับอกไก่ย่างค่ะมื้อเย็นกินไป280แคลรวมแล้วก็จะเป็น 1,000 แคลพอดี สำหรับวีคที่3เนี่ยพลอยก็เหมือนเดิมนะออกกำลังกาย5วันต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็จะออกอย่างเดียวสำหรับอาทิตย์นี้พลอยก็จะออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬานะกีฬาแบดมินตันโอเคพลอยจะออกกำลังกายเป็น60นาทีต่อวันก็คือตีแบด1ชั่วโมงต่อวันนั่นเองถามว่าตีแบดเนี่ยมันมีข้อดียังไงไปดูกันเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบของแอโรบิกซึ่งการตีแบดเนี่ยจะช่วยเผาผลาญพลังงานนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดึง สิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายก็คือพวกของเสียพวกเหงื่อ แล้วมันก็ช่วยลดน้ำตาล แล้วก็ขับไขมันที่ไม่ดีออกจากร่างกายด้วย เลือดไหลเวียนดีขึ้น พอตีเสร็จแล้วเราจะรู้สึกโล่งสบาย เขาบอกว่าตี1ชั่วโมงเนี่ยช่วยเผาผลาญพลังงานไป 300-450 แคลเลย ต่อไปนะคะก็ไปดู week ที่ 4 กันเลยค่ะ ไม่รอช้า มาเริ่มที่วันจันทร์กันเลยค่ะว่าทานอะไรบ้าง วันจันทร์สำหรับมื้อเช้าก็จะมีข้าวต้มกุ้งกับน้ำส้มนะคะ 250 แคล มื้อเที่ยงก็จะเป็นลาบไก่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนเดิม 450 แคลนะคะ แล้วก็มื้อเย็นเมี่ยงปลาเผากับผักสลัด 220 แคลค่ะ ต่อไปวันอังคาร โอ้ตะกี้ยังไม่ได้รวมเลย รวมแล้ววันจันทร์กินไปแค่ 920 แคลเองนะคะ ต่อไปวันอังคารก็มื้อเช้าจะเริ่มด้วยแซนด์วิชทูน่ากับนมถั่วเหลือง1กล่องนะคะ 280 แคล แล้วก็ผัดคะน้าหมูกับข้าวกล้อง 600 แคลในมื้อเที่ยงค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยส้มตำกับอกไก่ย่างนะคะ 300 แคลในมื้อเย็น รวมแล้วก็จะเป็น 1,180 แคลค่ะ ไปวันพุธค่ะ เริ่มต้นด้วยแกงจืดไข่น้ำกับข้าวกล้องนะคะ 220 แคล มื้อเที่ยงก็จะเป็นข้าวผัดหมูกับไข่1ฟองนะ 660 แคลเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยยำวุ้นเส้นหมูสับกับผักสลัด 220 แคลในมื้อเย็นนะคะ รวมแล้วทั้งวันก็กินไป 1,100 แคลค่ะ ต่อไป มื้อเช้าของวันพฤหัสนะคะ กล้วยหอม 2 ลูกกับนมถั่วเหลือง 1 กล่องค่ะ 260 แคล มื้อเที่ยงก็จะเป็นกะเพราอกไก่กับไข่ดาว 1 ฟอง 715 แคลค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสุกี้อกไก่กับผักกาดลวกนะคะ 350 แคล รวมแล้วทั้งวันก็กินไป 1,325 แคลเลย ต่อไปวันศุกร์ค่ะ โจ๊กหมูกับไข่ลวก1ฟองนะคะ มื้อเช้า 300 แคล มื้อเที่ยงก็เป็นข้าวแกงกะหรี่กับไก่ทอดทงคัตสึ 650 แคลค่ะ แล้วก็มื้อเย็นก็จะเป็นยำเห็ดรวมมิตรกับนมไขมันต่ำ 260 แคล รวมแล้วก็จะเป็น 1,210 แคล แล้วก็วันเสาร์นะคะ จะเป็นผัดผักกับข้าวกล้องนะคะ บวกไข่ต้ม 380 แคลในมื้อเช้า มื้อเที่ยงก็จะเป็นอกไก่ผัดพริกกับข้าวกล้องนะคะ 410 แคล ต่อไปมื้อเย็นก็จะเป็นยำอกไก่ย่างกับน้ำผลไม้รวมนะคะ 280 แคล รวมแล้วก็จะเป็น 1,070 แคลนั่นเอง สำหรับทุก week เนี่ยพลอยจะไม่ค่อยคุมอาหารวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ขออนุญาตเป็น cheat day นะสำหรับการกินตามใจปากนิดนึงเพราะของวงของหวานบิงซูชาบูปล่อยจอย ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายของ week ที่ 4 เหมือนเดิมเลยพลอยก็จะออก 5 วันต่อสัปดาห์ คือวันอังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ใช่ โอเคสำหรับการออกกำลังกายใน week ที่ 4 ของพลอยก็จะเป็นการ weight training นะคะ หรือว่าการยก weight มันเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยเผาผลาญไขมันนะคะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้ออกแรงต้านจากการยกน้ำหนัก ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับกล้ามเนื้อเรา เดี๋ยวพลอยจะแปะคลิปให้ดูตัวอย่างที่พลอยออกนะ อันนี้ก็จะเป็นท่า basic เลยท่า bicep curl โดยการใช้ดัมเบล2อันถือหันออกจากตัวเองนะคะ แล้วก็หายใจเข้าออกขยับขึ้นลง โดยพลอยจะใช้แค่ส่วนของ ต้นแขนส่วนปลายนะ ส่วนต้นแขนของพลอยเนี่ยก็จะแนบชิดลำตัวไว้ ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อหน้าแขนสองข้างตรงนี้ หรือเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อส่วน bicep ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพลอยก็จะออกไป 40 นาทีวนๆกันไป 12 ครั้งต่อ 1 เซต ซึ่งพลอยทำท่านี้ไปประมาณ 4 เซต นอกจากนี้พลอยก็จะมีการ squat อะไรนิดนึง แปะคลิปดีกว่า โอเค ก็จะมีการ squat นะคะ ถามว่าการ squat เนี่ยได้อะไร การ squat เนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อหลายส่วนเลยนะ โดยจะเน้นไปที่กล้ามเนื้อส่วนล่างของร่างกายเนาะ ซึ่งอย่างผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเราก็แบบอยากมีส่วนมีทรงใช่ไหมพลอยก็เน้น สะโพกอะไรประมาณนี้ แต่ที่จริงมันก็ได้หลายส่วนเลย ทั้งกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อ หน้าขาหลังขา กล้ามเนื้อน่อง ถือเป็นท่าออกกำลังกายที่ช่วยกระชับ สัดส่วนของเราอะไรประมาณนี้ ซึ่งพลอยก็จะ squat แบบนี้นะคะ เป็นเซตไปนะ เซตละ 20 ครั้ง4 เซตเหมือนเดิม ประมาณนี้ ถามว่าการ weight training มีประโยชน์ยังไง มาดูกัน มันจะช่วยทำให้ร่างกายของเรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น พอเรามีมวลกล้ามเนื้อแล้ว ตรงนี้แหละกล้ามเนื้อมันจะทำหน้าที่ กระตุ้นระบบเผาผลาญให้ร่างกายเนี่ยทำงานอย่างต่อเนื่องยาวนานไม่ว่าร่างกายจะเลิกออกกำลังกายไปแล้วก็ตาม ซึ่งต่างจาก cardio ตรงที่ว่า cardio เนี่ยมันจะเผาผลาญตอนที่เรากำลังออกกำลังกายใช่ไหม แต่คือ weight training เนี่ยมันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ แล้วกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันก็จะใช้ เวลาต่างๆ ที่เราไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ เรามีกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะทำการเผาผลาญพลังงานอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้ค่ะ ซึ่งนี่ก็คือ week 3 week 4ของการกินแล้วการออกกำลังกายของพลอยนะคะ ก็ขอจบการแชร์โปรแกรมออกกำลังกายไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ